สบายดีทางลาว สวัสดีทางไทย สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ก็บรรยากาศประมาณบ่ายโมงกับ 13 นาทีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันเสาร์พี่น้อง วันที่ 7 พี่น้อง มื้อนี้นาตาลีมานั่งเล่นอยู่ในอันแคมแม่น้ำพี่น้อง มาซื้อยาแล้วก็แวะกินข้าวผู้เดียว นั่งอยู่ผู้เดียว ก็สิเมือแล้วล่ะ ก็ได้อันตำเมี่ยง ลืมถือขากล้องมา ตำเมี่ยงหัวสิไค ตำเมี่ยงหัวสิไคพี่น้องเอ้ย คันแม่นถือขากล้องมาคักๆ เลยเด้ มักง่ายบ่ถือนั่นล่ะ เดื่อน้อย บ่ได้เปิด ย่านเห็นหัวล้าน <laughs> เพราะว่าบ่ได้หวีผม นั่งไปนั่งมาไป โอ้ย ลมพัดก็ ลมพี่น้อง ขออนุญาตได้บังกล้องไว้ก่อน นั่งอยู่แคมของ เพื่อเมือฮอดเฮือนย่านบ่ได้คลิป ก็เลยกินบักเดื่อ <laughs> ก็เลยกินเมี่ยงบักเดื่อให้เบิ่ง มาซื้อยาดีอัน ดีเหนียว <laughs> ก็เลยบอก แต่ตะกี้น่ะ ตะกี้น่ะบ่อยากบอก กินประจำ คันเบิดแล้วก็มันเจ็บ พี่น้อง มันเจ็บ มันเบิดแล้วก็มาซื้อเอา ฝนตกเข้ามา แซ่บนะ ลม ลม น้ำก็สิเบิดแล้ว นั่งไปนั่งมาโลด มึงจกมากินวะนะ เพื่อสิฮอดเฮือนน่ะนะ จกหัวล้านไว้ เพื่อสิฮอดเฮือน มาย่านบ่ได้คลิป เพื่อฮอดเฮือน ฮอดบ้านฮอดเฮือนก็ประมาณ 3 โมง 4 โมงเนาะ แต่มันค่ำเด้ แม่น เจ้าว่าแม่นมาลัดผู้บ่าวบ่แล้ว คือยา ถุงยา นาตาลีนะ คันคนบ่มักนะ ยากแล้วสิได้นะ ก็นาตาลีสิเว้านำนะ เนาะพี่น้อง เว้านำได้อยู่ แต่หางบ่ไปนำ นะ ตำเมี่ยงหัวข่า เข้าตานางลมๆ แล้วกิน ขากล้องนะ ตั้งใส่หมวกกันน็อกพี่น้อง ตั้งใส่หมวกกันน็อกเอา โอ้ย ตอนแรกว่าจะถือขากล้องมาอยู่ มันหนัก เบิดออกซะ <laughs> เขาเจ้าหัว เขาเจ้าว่านาตาลีหัวกับหัวผู้เดียว ร้านฮั่งร้านมีก็ ร้านที่ดีคือร้านตรงกลางนะหัว อาทิร้านทางหน้าเป็นร้านตรงกลาง อารมณ์มันก็ขายหน้าขายตา ขายหน้าขายตา ย้านแต่พี่น้องเป็นหัวล้านนาง ลม ลม ลงคลิปแล้วจั่งสิเมือ เพื่อฮอดบ้าน ก็จะโหลดบนนำทางนั่นแหละ โหลดเมือก็ตัดต่อเมือ กาแฟก็บ่ได้ขายพี่น้อง มันหัวลมออก มันขายบ่ดี มันนั่นฝนตก คนเขาก็เบิ่งๆ ได้ พอเฮามานั่งบ่อนนั้น ในสวนนั่น สวนแคมของ แคมริมโขง เบิ่งแล้วเว้าแวะๆ เบิ่งๆ ตามภาษาเนาะ จักเว้า เว้าผู้เดียว <laughs> แนมมาอีกเลย ทีละคนงามได้ก็ได้ <laughs> จักนาทีพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศตรงนั้น แถวนี้แหละ แซ่บแซ่บ ตำสิแซ่บ บ่ได้ล้างมือ น้ำกินก็เบิดแล้ว นั่งไปนั่งมา แนมข้ามไปทางอัน ทางมุกดาหาร แนมซอดไปภูเขานะ ภูเขา จักอีหยังเหลื่อม เหลื่อม เหลื่อมมากมาก เปิดช่าง เหลื่อมมากๆ พอเฮาพับตาลงนั่น เฮาแนมทางอื่นน่ะบ่เห็น เฮาจึ้งจะได้เห็น พอเฮางวกหน้าทางอื่นแล้วบ่เห็น อันนี้ภูหน่วยนี่ ภูเขาตัวนั้นน่ะ เหลื่อม เหลื่อม เหลื่อมคือดอกไผ่นี่ จักว่าผู้บ่าวนาตาลีเบิ่งคลิปนาตาลีจักเนาะ โอ้ย เห็นหัวล้านนางบ่จัก อันจะว่าว่าข้อยมาหาผู้บ่าวเด้อ บ่ได้มาหาผู้บ่าว ได้มาหาซื้อยา มันเจ็บ เบิดยาแล้วก็มา จังดอกคนหัวล้านใจดี คือเพิ่นเว้าแหละ คนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์ เพิ่นว่า คือสาวหยัง ลืมแล้ว แมงมุมขบแบบเป็นโตเว้ยนะ คือจะว่านานเบิดเนาะ นานเบิด นานเบิด มันบ่เบิด เฮาก็ห่อไปกินอยู่เฮือน มาซื้อยานำแมว พวกแมว นาตาลีก็เอาหน่อไม้มาฝากเพิ่นจุกหนึ่ง เพิ่นก็ให้ เฮาซื้อสองถุง เพิ่นก็ให้ฟรีถุงหนึ่ง เพิ่นก็ขายถูกๆ ได้ เพิ่นก็ยุบยาสลายนิ่วให้เฮาอีกกำหนึ่ง ก็ได้ปิดน้ำให้เบิ่งก่อน <coughs> ได้ยาสลายนิ่ว หมู่เขาเจ้าขายนั่น ถุงละ 80 แต่เราขายนาตาลีถุงหนึ่ง 20 พันเนาะ เราก็ลดให้ นาตาลีก็ถือเพิ่นเป็นพี่เป็นน้อง เพิ่นเป็นผู้หญิง เอิ้นเพิ่นเอื้อย ก็ถืออันเฮาก็ซื้อของฝากมาให้เพิ่น เพิ่นก็แถมให้ถุงหนึ่ง เฮาจ่ายถุงหนึ่ง จ่าย 20 พัน ลมก็แม่นว่าเฮ็ดขายหน้าขายตา นาตาลีหัวล้านหัวโปกหัวโล้นเนาะพี่น้องเนาะ ขายหน้าขายตานางกะด้อ ยังสิไปทาแป้ง ซ้ำสิแสบหน้า ยังอีกนะ คือดำแท้ ยังสูงมันเข้าตาพี่น้อง อันใดก็ย้านบ่เห็น ก็ยังสูงแล้วมันเข้าตา ว้าย พอแล้วมันเข้าตา เบิดหน่วยหนึ่งมันครับ เบิด น้องหางอ้ายมื่นตาใส่น้ำแจ่ว มื่นเลยเด้ เฮายังสูงมันละเข้าตา น้ำตาแตก น้ำตาแตก พอแล้วพี่น้อง แซ่บเด้ มีข้าวจี่ใส่นมบ่นะ แก้เผ็ด พาไปเบิ่งธรรมะวิวกันจังลา บรรยากาศพี่น้อง อยู่แคมคอง แคมโขง ริมโขง ริมโขง ตายแล้วพี่น้องเอ้ย กินเมี่ยงกับข้าวจี่นี่ ถ้าบ่อิ่มคักอิ่มแน่ นาตาลีว่าคือสิบ่ได้กินข้าวแลง บ่อนหลิ้นเด็กน้อยก็มีพี่น้อง ทางพุ้น โอ้ย โทษ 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 ฝั่งพู้นเป็นอัน ตลาดตาล <laughs> ตลาดตาล โอ้ย ฝั่งพู้นเป็นอัน นางว่าสิว่าอำเภอชานุมานนี่มันบ่ถูก ทางพู้นน่ะเป็นอันมุกดาหาร พี่น้อง พู้นแต่กล้องนางซูมบ่ได้ ตะกี้น่ะน้ำอยู่พี้เด้พี่น้อง น้ำอยู่เขตนี้แหละ เขตต้นไม้ต้นนี้แหละ เขตนี้แหละ เขาเจ้าเทกันเจื่อนไปฮอดพู้นเลย พาไปเบิ่งน้ำจั่งเมือ ลมขนาด บรรยากาศพี่น้อง แคมน้ำ แคมน้ำ แคมใน นางสิหมุนกล้องเบิ่งเด้อ 88 องศานะพี่น้อง กินตำเมี่ยงไปอิ่มแท้ ไปเลยพี่น้อง ขอบคุณคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นี่นางก็มาหลิ้นมาหัวตามภาษาตามถ่ายคลิปพี่น้อง เมืองมุก ลมขนาดเลย